สวัสดีครับชาว Gmember ผมแกงส้มธนทัศน์ชัยอัดนะครับ ตอนนี้อายุ 19 ปีนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับผมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์หมายเลข8ครับผม
ฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจบรรเลง
คือจริงๆแล้ว ชื่อเล่นของผมเนี่ยมาจาก ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนท่านเข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆครับท่านกำลังก่อร่างสร้างตัวเนี่ยท่านก็ขายข้าวแกงท่านก็เลยตั้งชื่อลูกๆ3คนนะครับเป็นชื่ออาหารหมดเลยมีพี่สาวนะครับชื่อข้าวสวยผมเป็นลูกคนกลางครับชื่อแกงส้มแล้วก็มีน้องชายคนชื่อขนมจีนครับ ที่มาประกวดเวทีเดอะสตาร์นะครับก็จริงๆมันมีหลายเหตุผลนะครับแต่หลักๆเลยคือตอนเด็กๆตั้งแต่เด็กๆเลยผมอยากเป็นนักร้องครับ ก็ผมชอบเล่นดนตรีชอบแต่งเพลงชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ คุณแม่ครับคุณแม่พอถึงปีเนี้ย จริงๆคุณแม่พูดมาหลายปีละว่าแบบ แกงส้มเมื่อไหร่จะไปประกวดคุณแม่อยากเห็นแบบ ลูกเข้าไปอยู่ในทีวีอยากเห็นลูกได้ร้องเพลงบนเวทีบ้างอะไรเงี้ยครับคือคุณแม่จะเป็นคนที่แบบ จะคอยบิวตลอดว่าเอ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะไปอะไรเงี้ยครับก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลนึงที่ผมเลือกมาเวทีเดอะสตาร์ครับผม ก็ ตอนที่ติดเลยนะครับช่วงที่เขาประกาศผลว่าผมติด1ใน8เนี่ย คือ ในใจลึกๆเนี่ยดีใจมากๆเพราะว่าแบบโอเคเราทำได้แล้วเราทำได้แบบ มาถึงฝันในระดับหนึ่งแล้วครับ แล้วก็แต่ว่ามันก็ยังมีแบบอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันมีความเสียใจหนึ่งที่ว่ามีเพื่อนๆเรานะครับอีก10กว่าคนที่เขาไม่ได้ไปต่อกับเราครับแล้ว มีทั้งพี่ๆมีทั้งเพื่อนๆน้องๆไงครับแล้วเขาเสียใจมากเขาแบบ เขาร้องไห้เขาอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้เราไม่ได้ถึงกับว่าดีใจจนแบบ สุดๆออกมาได้ครับมันเหมือนกับว่ามันมี2ด้านนะครับแล้ว เหมือนกับว่าน้องๆผมเห็นน้องร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่ว่าทุกคนเขา เหนื่อยเหมือนกับเราแต่ว่าเราเป็นคนที่ได้ถูกเลือกเข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนกับเอาพวกเขาเข้าไปด้วยครับเราต้องทำให้ดีที่สุดครับ ก่อนมาประกวดแล้วครับก็เตรียมตัวก็คืออย่างผมเคยเรียนร้องเพลงมาแล้วนะครับแล้วก็ หยุดไปแต่ว่าผมฝึกร้องเพลงมาเรื่อยนะครับคือช่วงเตรียมตัวเหมือนจะเป็น หนักมาทางร้องเพลงมากกว่าการเต้นนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็เรียนเต้นอยู่ด้วยแต่ว่าก่อนมาเดอะสตาร์เนี่ยผมค่อนข้างจะหนักเรื่องซ้อมร้องมากกว่าครับผมฮะ แนวเพลงที่ชอบใช่ไหมครับแนวเพลงที่ชอบจะเป็นแนวฮิปฮอป R&B ครับ ก็คืออันนี้ผมจะชอบเป็นพิเศษเลยก็คือจะฟังผมชอบฟังเพลงฝรั่งครับเพราะว่าผมชอบแบบ จำเทคนิคการร้องอะไรอย่างเงี้ยของเขามาใช้มาปรับใช้เป็นของตัวเองครับผม ไอดอลที่เป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์ใช่ไหมครับก็จะเป็นพี่เอ็มครับผมเพราะว่าผมชอบ เพลงของพี่เอ็ม ทุกเพลงเลยครับคือพี่เอ็มเขาจะเป็นคนที่ว่าเสียงเขาร้องเพลงร็อกใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเขา เขาแบบว่าเพลงเขาจะแบบ อกหักซึ้งๆเงี้ยเขาสามารถทำให้เราไม่รู้สึกว่าเขาแบบล็อกจนเกินไปเขายังมีความเป็นป๊อปอยู่แล้วก็เพลงเขาแบบ ฟังแล้วโอ้มันกินใจครับผม สิ่งที่ทำให้ผมติด8คนสุดท้ายที่เป็นตัวผมใช่ไหมครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสไตล์ครับเพราะว่า วันแรกเลยที่ผมเดินเข้ามาออดิชั่นเนี่ยที่ผมเข้ามาใน The Star 8เนี่ยรอบแรกเลยผม แต่งตัวแบบคือเป็นตัวเองเลยครับผมแต่งฮิปฮอปมาเลยครับเสื้อยืดใส่แบบ เสื้อฮู้ดหนาๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่แว่นดำเซ็ตผมแบบผมตอนนั้นตัดผมแบบข้างๆนี่ไถมาเลยอะไรเงี้ยครับคือแบบค่อนข้างจะเป็นสไตล์ของตัวเองมากเลยครับแล้วก็คือมาแล้วก็รู้สึกว่าคนผมก็เห็นคนใส่เสื้อเชิ้ตขาเดฟกันเยอะอะไรเงี้ยผมก็แต่เรามาด้วยความเป็นตัวของตัวเองก็จะได้ไม่ต้องเสียใจว่าหรือว่าเราไม่ติดอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองก่อนมันจะนึกเสียใจว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นเราไม่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยครับผม คาดหวังแค่ไหนใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นเรื่องของผลนะครับว่าจะได้ที่1ที่2ที่3คือผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบ โหเราต้องที่1หรือว่าแบบเอ้ยอย่างน้อยที่2อะไรเงี้ยคือไม่ได้คาดหวังคือผมสิ่งที่ผมคาดหวังที่ได้เข้ามาในรายการนี้คือว่า ผมอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับอยากเรียนรู้อะไรต่างๆได้ให้ได้มากที่สุดมากกว่าครับคือเรื่องของว่าจะได้ที่1ที่2ที่3คือมันอยู่ที่เราครับถ้าเราเต็มที่กับมันแล้วมีคนเห็นถึงความตั้งใจของเราแล้วมีคนชอบ สิ่งที่เราเป็นเงี้ยครับผมมันก็เป็นเรื่องของประชาชนแล้วว่าเขาจะตัดสินเรายังไงครับผม โอ้เวทีเดอะสตาร์ครับผมว่าให้แบบ ให้เยอะมากครับคือเอาง่ายๆว่าถ้าผมเข้ามาใน The Star 8เนี่ย คือถ้าผมได้เข้ามาผมได้เรียนรู้อะไรที่ผมไม่มีโอกาสได้เรียนข้างนอกเลยอย่างเช่นว่า อย่างการมาใช้ชีวิตการเป็นหนึ่งใน8เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับคือถ้าเราอยู่ข้างนอกเราก็จะไม่ได้มาสัมผัสอะไรตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่า มันให้มากจนแบบ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายไงว่ามันมากแค่ไหนแต่เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ครั้งหนึ่งผมได้มายืนตรงนี้แล้วผมรู้สึกดีมากครับ ครับผมก็ อยากจะฝากนะครับผมนะครับ Kangsom นะครับ The Star 8นะครับหมายเลข8ครับแล้วก็เพื่อนๆของผมอีกพวกเรา The Star 8นะครับก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราทุกๆ week เลยนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารของพวกเราได้นะครับก็เข้ามาได้ที่ thestar.gmember.com นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่มีวันจะเลิกรา